สวัสดีครับ อยู่กับครูเสือนะครับผม ในตอนที่มีชื่อว่าอาทิตย์ละสองสามคอร์ด EP ที่ 3 นะครับผม ครูเสือจะมาสอนจับคอร์ด F นะครับผม ใครที่อยากรู้ว่าคอร์ด F เนี่ยจับยังไง ไปดูกัน คอร์ด F มีวิธีการจับดังนี้ เอานิ้วชี้ของเรามาทาบลงไปที่ช่องที่ 1 แตะทุกสาย นิ้วกลาง วางลงไปที่สายที่ 3 ช่องที่ 2 นิ้วนาง วางลงไปที่สายที่ 5 ช่องที่ 3 นิ้วก้อย วางลงไปที่สายที่ 4 ช่องที่ 3 นะครับผม อยู่ในลักษณะนี้ หรือที่เราเรียกกันอีกอย่างคือคอร์ดทาบนั่นเอง อาจจะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าจับทุกวันเล่นได้แน่นอน ลองดีดดูนะครับ เสียงออกครบทุกสายไม่มีบอดถือว่าผ่านนะครับผม วิธีการจับคอร์ดของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวของเราเอง ซ้อมเยอะๆนะครับ จะได้เก่งๆครับผม